แฉขอทานจีนใช้ความใจดีของคนไทยหลอกลวงรับรายได้เป็นกอบเป็นกำวันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ruengyer คลิปนี้แอดมีเรื่องของแก๊งขอทานชาวจีนที่มาหากินบนความใจดีของคนไทยมาฝาก ถือเป็นข่าวใหญ่ที่เล่นกับความรู้สึกคนไทยเป็นอย่างมากสำหรับกรณีขอทานจีนเงินล้านซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมได้แล้วหกรายและผลักดันออกนอกประเทศไปแล้วหนึ่งราย ล่าสุดพลตำรวจเอกธีรศักดิ์จันทราพิพัฒน์ผู้กำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าหกขอทานจีนที่ถูกจับกุมตัวมีสองคนอ้างว่าตัวเองมาในวีซ่านักท่องเที่ยวแต่เพราะเที่ยวจนเงินหมดและบังเอิญไปเดินเยาวราชมีคนแนะนำให้เป็นขอทานบอกว่ารายได้ดีจึงตัดสินใจลองทำ ยิ่งไปกว่านั้นพบว่าคนที่สองที่ถูกจับกุมที่แถวแถวห้างแพลทินัมอ้างว่าเธอเข้ามาในไทยด้วยวีซ่านักท่องเที่ยวจากนั้นเมื่อเงินหมดและลองขอทานจึงเห็นช่องทางรวยก่ออนจะไปสมัครเรียนออนไลน์ที่มหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งและเปลี่ยนเป็นถือวีซ่านักศึกษาเมื่อถามว่าเอาเงินไปทำอะไรหญิงชาวจีนคนนี้บอกว่าเอาไปจ่ายค่าเทอมและใช้จ่ายส่วนตัวเบื้องต้นพบว่ามีรายได้วันละ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนกรณีแรกที่ถูกจับตั้งแต่ สิบ พฤศจิกายนแถวแถวสยามสแควร์พื้นที่สน.ปทุมวันตำรวจระบุว่าตอนนี้ผลักดันออกนอกประเทศไปแล้ว สำหรับทั้งหกคนที่จับกุมตัวได้ยังไม่พบความเชื่อมโยงกันมากนักทั้งเรื่องการเข้าออกประเทศไม่ได้เดินทางเข้ามาพร้อมกันหรือออกพร้อมกันรวมถึงแต่ละคนกระจายตัวยืนขอทานอยู่คนละพื้นที่ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือคนที่หนึ่งกับคนที่สามพักอยู่ที่เดียวกันส่วนล่ามบางคนใช้ล่ามคนเดียวกันบางคนใช้แยกกันตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลว่ามีความเชื่อมโยงกันหรือไม่และทั้งหกคนพูดถึงแผลตามร่างกายตรงกันว่าเกิดจากอุบัติเหตุไฟไหม้ที่ประเทศจีนแต่เมื่อถามรายละเอียดของเหตุการณ์ไฟไหม้หรือบาดแผลทุกคนกลับไม่พูด ส่วนเงินที่ได้จากการขอทานตำรวจยังไม่พบว่ามีการแลกจากเงินไทยเป็นเงินสกุลหยวนหรือเงินจีนพบเพียงข้อมูลว่าขอทานแต่ละคนจะเอาเศษเงินเศษเหรียญไปแลกเป็นแบงก์ใหญ่ ส่วนรายได้จากการขอทานเบื้องต้นให้การว่านำเงินไปใช้ส่วนตัวที่ประเทศไทยอ้างว่าพอจะใช้เป็นค่าเดินทางกลับส่วนรายละเอียดอื่นๆขอตรวจสอบข้อมูลทางธนาคารเพิ่มเติมเพราะข้อมูลเป็นภาษาจีนทั้งหมดจึงต้องใช้เวลาแต่จะเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์หรือไม่ประเด็นนี้ขอสอบสวนเพิ่มเติม และจากข้อมูลดังกล่าวแพทย์ผิวหนังวิเคราะห์จากภาพถ่ายว่าสภาพแผลไม่น่าจะเกิดจากไฟไม่แต่เกิดจากสารเคมีที่มีสภาพเป็นกรดเชื่อว่าคนทำมีความเชี่ยวชาญเพราะทำโดยไม่ให้กระทบต่อระบบหายใจและการมองเห็นเช่นทำให้หูไม่ถูกปิดยังฟังเสียงได้ จมูกยังหายใจได้ ปากยังพูดยังทานอาหารได้เป็นต้น โดยบาดแผลเกิดมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี และหลังจากข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตคนไทยมาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นบางส่วนกันดูนะคะ ความคิดเห็นนี้กล่าวไว้ว่าก็อยากให้สืบต่อจนรู้ตัวหัวหัวของพวกมันเหมือนกันคิดว่าคงมีคนบงการอยู่แล้วไทยจะเกี่ยวกับเขาหรือเปล่าขับบวนการนี้ส่วนคนที่หน้าเป็นแผลมานั่งขอทานนั้นจะมีส่วนไหมหรือโดนนอบังคับข่มขู่มาหรือเปล่าอยากรู้ประเด็นนี้ด้วยสงสารนะถ้าโดนทำให้สภาพเป็นแบบนี้โดยไม่เต็มใจหรือไม่มีทางเลือก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าประมาณสิบกว่าปีก่อนเราไปเรียนที่เมืองหนึ่งของจีนขอทานแบบนี้เยอะมากเคยเจอน่ากลัวกว่านี้ด้วยเหมือนลอกผิวหนังออกเหลือแต่เนื้อแดงเลือดซิบๆอยู่เลยอเจอแรกๆตกใจจะให้เงินแต่อาจารย์ที่ไปด้วยบอกว่าอย่าให้เป็นพวกต้มตุ๋นเจอแบบนี้เยอะมากไม่คิดว่าสุดท้ายจะมาเจอที่ไทยด้วย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าที่สงสัยคือเข้ามากันยังไงสภาพไหนถ้ามาแบบปกติแล้วมาถูกทรมานที่ไทยคือพูดไม่ออกเลยนะถูกจับมาทรมานอยู่บ้านเมืองอื่นฟังพูดไม่รู้เรื่องหนีก็ไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าดูในข่าวมีผู้หญิงหนึ่งในคนที่จับได้บินกลับไทยจีนเป็นว่าเล่นตั้งแต่ปี หกสิบสองถึงหกสิบหก บินมาแบบคนทั่วไปวีซ่า หกสิบ วันมานั่งขอทานพอครบ หกสิบ วันบินกลับจีนไม่กี่เดือนบินกลับไทยมาขอทานบินไปไปมามาวนแบบนี้มาไทยมาทำงานขอทานพอได้เงินก็กลับจีนเอาเงินไปใช้แล้วกลับมาใหม่เช่าห้องพักดีๆเวลาอยู่ไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าอยากรู้ว่าข้างในจิตใจเขามันเป็นยังไงไปแล้วทำไมเขาถึงต้องทำตามคำสั่งทำไมไม่หนีหรือขอความช่วยเหลือมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถทารู้ได้เลยว่าเขาถูกกระทำหรือเขาเต็มใจทำกับร่างกายของเขาเพื่อนำมาสู่อาชีพแบบนี้มันหดหู่และสุดจะจินตนาการกับความเจ็บปวดของเขามาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าในจีนพวกแก๊งค้ามนุษย์จะไปหลอกคนหนุ่มสาวตามพื้นที่ชนบทห่างไกลว่ามีงานให้ทำก่อนจะหลอกมากักขังผู้หญิงดูดีหน่อยมันจะส่งไปขายต่อทั้งในและต่างประเทศส่วนคนอื่นๆมันจะทำแบบนี้แหละใช้แรงงานขอทานพวกแก๊งค้าอวัยวะภายในเด็กก็มีมีคนเคยถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าตรงบางรักเคยมีผู้ชายหนึ่งสภาพเขาตรงหัวเหมือนโดนทุบกระโหลกยุบหายไปเลยนี่มองเพราะสงสัยว่าเขาอายุได้ยังไงถ้ายุบไปขนาดนั้นส่วนแขนขาคือพิการหมดแม้แต่นั่งยังไม่ได้ต้องคลานแบบคืบๆเอาดูแล้วเขาไม่สามารถมาตรงนั้นเองได้แน่ๆน่าสงสารมากจนตอนนี้เขาหายไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าค้ามนุษย์ในจีนส่งออกมาไทยทำเงินได้ไม่น้อยกว่าอาชีพคอลเซ็นเตอร์ภัยความมั่นคงมากทุกอาชีพทุกอย่างล้วนมาจากประเทศจีนส่วนใหญ่ช่วงนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าตอนเห็นที่สกายวอล์กยังรู้สึกว่าแปลกเลยต้องโดนอะไรมาแน่ๆผิวหนังคือสภาพแย่พยายามทำให้ดูน่าสงสารคนทำนี่โหดมาก และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นนะคะแล้วเพื่อนล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแชร์กันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ